สวัสดีค่ะทุกคนจ๋าวันนี้จะพาทุกคนมาทาน ข้าว เอ้ยไม่ใช่ข้าวสิ ต้องบอกว่าเป็นอาหารอ่าเวฟ ซื้อมาจากเซเว่นจ้ะทุกคนจ๋าวันนี้ทาน ง่ายๆเนาะ ทานอาหารเวฟ ทุกคนได้อะไรทานบ้างคะ นี่เลยก็จะมีอ่า สปาเกตตี้ ไวท์ครีมซอสจ้ะทุกคนจ๋าหนูก็ ถามว่าชอบกินไหมไม่ชอบหรอกทุกคนแต่ว่าก็แบบนานๆทีนะทานแบบนี้ มาจ้ามาทานด้วยกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต๊อกบกกีเป็นอาหารเกาหลีทุกคน วันนี้วึงขอเป็นอ่า สาวโคเรียวันหนึ่ง <laughs> มาจ้าใครได้อะไรทานบ้าง มาทานเป็นเพื่อนกันแล้ว อร่อย อันนี้ก็อร่อยนะทุกคนมันก็จะเป็น เหมือนไส้อันนี้เป็นไส้กรอกแล้วก็จะเป็น เขาเรียกอะไรต๊อกบกกี รสชีสอบชีสอร่อยอยู่นะมันมันจะมี ลักษณะ หนึบๆอร่อยดีชอบ อืม มาจะทานด้วยกัน เราต้องทานร้อนๆนะทุกคนถ้าเรามันเย็นแล้วมันไม่อร่อยอาหารพวกนี้ มาจ้ะ นานๆกินทีนะทุกคนจ้ะ อาหารพวกนี้กินบ่อยไม่ได้มันเลี่ยน อืม หนึบมาก อันนี้เป็นไส้กรอก ไม่ใช่สิฮอทดอกใช่ไหม เขาเรียกเหมือนกันไหมอะ อร่อยอยู่นะว่าไป ขออภัยด้วยจริงๆทุกคนจ๋า <laughs> อืม หมดไปหนึ่งอย่าง สปาเกตตี้ไวท์ครีมซอส นี่ บึงขอเป็น เขาเรียกอะไรอะ ฝรั่งหนึ่งวัน <laughs> นะจ๊ะทุกคน อุ้ยคำใหญ่ไปไหมนี่ อืม เขามีผักโขมให้ด้วยทุกคน เราก็ใส่อะไรนะ เบคอนเหรอ อาหารพวกนี้ต้องนานๆทีกินนะทุกคนจ๋า เพราะว่ามันเลี่ยนเนาะ อืม ไม่อ้วนให้มันรู้ไปสิ อืม ลืมมาทิชชู่มาทุกคนจ๋า ไม่เลอะแล้วเนาะ อืม เสียดาย นึกว่าจะไม่หมด ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมชอบเป็นสิว ที่จมูกอะ แล้วมันคัน มันเจ็บนะ แต่มันจะมีช่วงที่เราแบบเผลออะ รู้ มันรู้สึกว่ามันคันยิบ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  พอเราเผลอลืมตัวเราไปเกาปวด จืด โอ้โห น้ำตาเล็ดน้ำตาไหลเลย เป็นเหมือนกันไหมทุกคน อืม อร่อย เบื่อไปอีกปีหนึ่ง ส่วนมากหนูจะชอบสั่งทานตอนไปกินที่ร้านพิซซ่ามากกว่า เมนูแบบนี้นะ กินบ่อยไม่ได้อย่างที่บอกเลี่ยน อืม อร่อยค่ะทุกคนจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็ support กันตลอดมา ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่ๆค่ะ ถ้ากินมุมมามหรือว่ากินไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า